ไปชมที่ดินการเกษตรที่สวยมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่ 3 ไร่ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอนทะยิงนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านหนอง เลย เนื้อที่แปลงนี้ 3 ไร่นะคะ ตั้งอยู่ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วตอนนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะ เราก็อยู่กันที่โลตัสโนนไทยนะคะ นี่จะเป็นป้ายโลตัสโนนไทยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นธนาคาร ฉะนั้นตอนนี้นะคะเรากำลังจะเริ่มออกจากถนนสุรนารายณ์นะคะ ตรงหน้าธนาคารออมสินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดินการเกษตรสวยๆอีกหนึ่งแปลง และเราก็จะรอผู้โชคดีนะคะ ที่จะเป็นเจ้าของแปลงนี้เลยว่า จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เราจะหากันเจอหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่ต้องการที่ดินแบบนี้แล้วก็ราคาถูกอย่างนี้นะคะ แปลงนี้จะมีโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่โลตัสโนนไทยนะคะ อันนี้จะเป็นที่จอดรถของโลตัสนะคะ และเมื่อสักครู่กับพี่นัทนะคะ ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อย มาแสดงความยินดีกับลูกค้าทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยนะคะสำหรับการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินการเกษตรเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 62.6 ตารางวานะคะ อันนี้ก็คือแบบขายไปแล้วโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อช่วงเช้าแล้วแบบก็มาทาน KFC นะคะที่โลตัสโนนไทยนะคะ เพื่อที่จะได้สัมผัสความเย็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาลูกค้า นี้ก็ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินนะคะ
สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราจะไปไหนคะพี่นัท
วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปชมที่ดินแปลงถูกอีกหนึ่งแปลงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวบอกลูกค้าก่อนวันนี้เราอยู่ที่โร
ใช่ค่ะ
ของตัวอำเภอโนนไทยนะครับผม
ค่ะ
นี่เรากำลังเดินทางแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ตรงด้านหน้าเนี่ยก็คือถนนสุรนารายณ์นะครับ
ด้านหน้าเป็นถนนอะไรคะพี่นัท สุรนารายณ์ค่ะ
205 นะครับผม
แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นธนาคารออมสินนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี้จะเป็นเทศบาลตำบลโนนไทยนะคะ นี่นะคะเรากำลังมุ่งหน้านะคะ เพื่อที่จะไปที่ดิน 3 ไร่ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้แบบก็กำลังจะผ่านธนาคารกรุงเทพแล้วนะคะ มีอยู่2ร้านนะคะด้านซ้ายมือก็จะมีก๋วยจั๊บแล้วก็มีข้าวด้วยส่วนร้านอีกร้านหนึ่งเขาขายก๋วยจั๊บอย่างเดียวเราเลยมาแล้วนะคะ
ใช่ครับร้านอร่อยเลยแถวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางนะครับเข้าสู่ถนน6019นะครับผม
ใช่ค่ะ อ๋อเราใช้เส้นทางนี้นะคะ
ใช่ครับเนี่ยข้างหน้านี่ก็คือวัดของหลวงพ่อจอยแล้วนะครับผมวัดโนนไทยนั่นเอง
อ๋อวัดหลวงพ่อจอย ค่ะเมื่อสักครู่นี้ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตลาดสดโนนไทยใช่ไหมคะพี่นัทเราผ่านมาแล้วนะคะก็คือตลาดสดเนี่ยจะอยู่ติดกับร้านก๋วยจั๊บเลยนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
ตรงบริเวณด้านหน้าที่เรามองเห็นนะคะตรงนั้นจะเป็นวัดโนนไทยนะคะหรือว่าวัดหลวงพ่อจอยนะคะ
วัดหลวงพ่อจอยนะครับผม
นี้นะคะแล้วก็ยังอยู่ในเทศบาลโนนไทยอยู่นะคะ
ใช่ครับน้องแหม่มครับก็จากวัดหลวงพ่อจอยเนี่ยครับวิ่งไปและใช้เวลาเดินทางครับประมาณ9นาทีนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับหรือประมาณ5.8 กมเท่านั้นเองนะครับผม
5.8 ค่ะจากวัดหลวงพ่อจอยนะคะหรือว่าวัดโนนไทยไปที่ดิน3ไร่ ไปที่ดิน3ไร่นะคะตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาจากวัดไปถึงแปลงที่ดินใช้ระยะทางประมาณ 5.8 กิโลเมตรนะคะหรือประมาณ9นาทีนะคะ
ใช่ครับใกล้ไหมครับใกล้ตัวอำเภอโนนไทยมากเลยนะครับผม
โอ้โฮใกล้มากๆเลยนะคะ ใช่
ตอนนี้เราวิ่งอยู่ถนน6019แล้วนะครับน้องแหม่มตรงนี้นะครับผม
ค่ะ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนโนนไทยโนนสูงนะคะ
ถูกต้องครับ
โอ้ยพี่นัทคะนี่เป็นดงต้นตาลเลยเนี่ยนะคะเป็นดงต้นตาลเยอะมากๆเลยเป็นตาลโตนดนะคะของอำเภอโนนไทยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเหมือน รู้สึกว่าตาลเขาจะ ช่วงเนี้ยเป็นหน้าที่ได้กินลูกตาลเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราวิ่งตรงต่อไปเลยนะครับผม
ค่ะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็เหมาะทำเป็นที่ไร่นะครับ แล้วก็เหมาะทำบ้านสวนเกษตรใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่จะอันเนี้ยแปลงเนี้ยจะเป็นที่สวนแล้วก็ที่นา
ว้า
แล้วก็จะเหมาะกับการทำบ้านสวนเกษตรนะคะโคกหนองคลองนานะคะแปลงนี้เจ้าของเขาขุดบ่อเรียบร้อยแล้วด้วยแปัจจุบันนะคะเจ้าของจะเลี้ยงแพะนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าบรรยากาศของแปลงที่ดินแปลงนี้เป็นยังไงนะคะแล้วก็เข้าถนน
ว
หน้าแปลงที่ดินเนี่ย สะดวกไหมเดินทางสะดวกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนถนน 6019 หรือว่าถนนโนนไทยโนนสูงนะคะ
ใช่ครับผมสำหรับ ตรงเนี้ยมันก็อยู่กึ่งกลางที่ดินแปลงเนี้ยนะครับอยู่กึ่งกลางระหว่างโนนไทยโนนสูงนะครับเราก็ไปเข้าออกได้ทุกทางเลยใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องราคานะครับถูกมาก
ใช่แล้วเมื่อกี้
แปลงนี้ถูกมากๆ
เราผ่านบ้านม่วงหนองแต้นะคะพี่นัท
<laughs> โอ
ใช่
้
บ้านม่วงหนองแต้
แต้ใช่ไหมครับ
แสดงว่าลูกค้าที่จะไปชมที่ดินแปลงนี้เราจะต้องผ่านตรงนี้เนี่ยค่ะบ้านม่วงหนองแต้หมู่ที่16นะคะเพราะว่าเราจะใช้เส้นถนน6019โนนไทยโนนสูงนะคะจากจุดนี้นะคะเมื่อกี้เราผ่านหมู่บ้านม่วงหนองแต้มาเนี่ยไปโนนสูงใช้ระยะ
หนองแต้
ทางประมาณ17กิโลเมตรนะคะ
ไกลมากเลยนะครับบอกตามตรงเลยครับเชื่อมต่อกันเลย
ใช่ก็คือเชื่อมต่อไป โนนสูงได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ มันมีรถไฟความเร็วสูงมาโนนสูงด้วยนะครับน้องแหม่ม
อ๋อเหรอคะก็คือผ่านเส้นนู้น
โอ้เป็นจุดเชื่อมต่อเลยนะครับผม
ที่จะไปขอนแก่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหมู่บ้านอะไรคะพี่นัทม่วงหนองแต้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเชื่อมต่อกับหมู่บ้านอะไรเดี๋ยวแหม่มจะอ่านให้คุณผู้ชมได้รับทราบพร้อมกันเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนะคะมีโฉนดคุดแดงนะคะแล้วก็เนื้อที่กำลังพอดีเลยเข้าสู่บ้านตะเคอแล้วนะคะซึ่งแปลงที่ดินของเรานะคะที่ขายอยู่ของบ้านตะเคอก็มีอยู่2ไร่นะคะอยู่ใกล้ถนนเส้นนี้เลยนะคะทำเลดีมากๆเลย เนื้อที่2ไร่เป็นที่ไร่มันสำปะหลังแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆแปลงนี้ยังขายอยู่นะคะราคาถูกมากด้วยค่ะ
น้องแหม่มครับพอถึงบ้านป้ายตะบ้านตะคอนั่นนะครับก็ชะลอความเร็วนะครับเพื่อ
ค่ะ อ๋อ
เลี้ยวทางซ้ายนะครับ
อะฮะก็คือ เจอป้ายบ้านตะเคอเสร็จแล้วปุ๊บอ้อต้องอยู่ตรงข้ามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าพอเราผ่านป้ายบ้านตะเคอแล้วเนี่ยเลยมานิดหนึ่งนะคะจะฝั่งซ้ายมือจะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะเราสามารถเข้ามาจากถนน6019เนี่ยตอนนี้ถ้าจาก6019ประมาณ2กิโลเมตรก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ
ใกล้มากนะครับใกล้มากจริงๆแล้วก็เห็นไหมครับน้องแหม่มเป็นสวนนะครับเป็นบ้านเรือนนะครับ
ใช่ใกล้มากเลยนะคะ อืม ใช่ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราจะผ่านบ้านสวนของลูกค้าของ <laughs> ของเพื่อนบ้านนะคะไม่ใช่ของลูกค้าเป็นสีส้มนะคะด้านซ้ายมือเป็นบ้านสวนสวยๆค่ะ
นี่ครับ น้องแหม่มพอถึงตรงนี้ก็แยกทางขวานะครับ
เราจะต้องไปทางขวามือนะคะที่มีป้ายอบจ นครราชสีมาโครงการก่อสร้างถนนผิวจราจรหินคลุกซึ่งตรงนี้เขาเป็นถนนหินคลุกนะคะก็คือ เลยมาประมาณ200-300 เมตร
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้เลยมาประมาณ 200-300 เมตรนะคะ จะเป็นถนน
หินคลุกแล้วนะครับ
หินคลุกแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าแปลงที่ดินแปลงนี้เนี่ย
แตก
ห่างจากถนนคอนกรีต ประมาณ 1.8 กิโลเมตรนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เราดูจากระยะทางที่เราเดินทางเลย แต่ว่าเสาไฟฟ้ายังอยู่นะคะ นี่ยังมีเสาไฟฟ้าอยู่นะคะ แสดง คุณผู้ชมนะคะว่า แปลงนี้ห่างจากไฟฟ้าประมาณกี่ร้อยเมตรนะคะ
ใช่ครับน้องแบมเห็นไหมครับว่าถึงจะเป็นถนนหินคลุกนะครับ
ค่ะ
ก็เรียบนะครับและก็กว้างขวางมากในอนาคตนะครับพัฒนาเป็นคอนกรีตแน่นอนค่รับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช อันนี้แบบคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ นะคะ เพราะว่าคอนกรีตเขาก็มาแบบเมื่อกี้ด้านซ้ายมือที่เราแยกไปเนี่ยก็เป็นคอนกรีตแล้วเนาะพี่นัทแต่ว่าพอดีเรามาทางขวาก็คือเป็นหินคลุก
ใช่ครับ
แต่ว่าหินคลุกแบบว่าก็ยังสะดวกสบายนะคะทุกท่าน นี่ไม่ใช่ถนนแบบดินแบบแฉะเป็นร่องน้ำไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางที่จะไปแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นถนนหินคลุกนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าอยู่นะคะ เสาไฟฟ้ายังพาดผ่านนะคะ ตอนนี้จากจุดนี้นะคะ เราก็เหลือระยะทางอีกประมาณแค่ 1.2 กิโลเมตร ซึ่ง 1.2 กิโลเมตร ตอนนี้ก็ยังเป็นถนนหินคลุกตลอดเส้นทาง แล้วก็มีเสาไฟฟ้าด้วย และมีบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะคะเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
วิ่งสบายมากๆเลยครับน้องแบมค่รับ
ใช โอ้ อันนี้หินคลุกแบบหนาแน่นเลยไหมคะพี่นัท อ๋อ อันนี้หินคลุกเด่นกว่า อันนี้เขาบอกว่าอะไร นะคะ โครงการก่อสร้างของอบต.ด่านจากนะคะ
ว้าวเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้ว
ก็คือก่อสร้างถนนหินคลุกนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นถนนหินคลุกที่โอเคมากๆเลยนะคะ
กว้างมากๆนะครับน้องแบมครับ
ถือว่าโอเคใช่ ถ้าลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ แปลงนี้เป็นยังไงบ้าง เดินทางสะดวกไหมนี่นะคะ
สะดวกมาก
สะดวกมากๆเลย จากถนนหินคลุก step ที่2เนี่ยนะคะ เราจะไปแปลงที่ดินอีกประมาณสัก900 เมตรนะคะ โดยประมาณ 900 เมตรเนี่ยนะคะ ถนนหินคลุกสะดวกสบายตลอดเส้นทาง มีไฟฟ้า มีบ้านเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ไม่เปลี่ยวเลยนะครับน้องแบมครับ
ใช่ เดี๋ยวแบบดูบ้านเพื่อนบ้านตรงนี้ก่อนนะคะ บ้านเพื่อนบ้านตรงนี้จะห่างจากที่ดินเราประมาณ 750 เมตร
ว้าว
บ้านเพื่อนบ้านเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เป็นแบบบ้านเพื่อนบ้านแบบหนาแน่นมาเรื่อยๆเนี่ย หลังสุดท้ายตรงนั้นเนี่ยจะห่างจากแปลงที่ดินเรา 750 เมตรนะคะ อ้าว แต่ว่าซ้ายมือมีบ้านเพื่อนบ้านอีกแล้ว ซ้ายมือเขามีไฟฟ้า จุดนี้ 650 เมตรนะคะ ทุกท่าน 650 เมตรจากบ้านเพื่อนบ้าน แล้วเขาก็ยังมีไฟฟ้าอยู่ ฉะนั้นน่ะ ถ้าลูกค้าถามว่า เฮ้ย ไกลไฟฟ้าหรือเปล่า จะต่อได้ไหม แบบมีความรู้สึกว่า
ไม่ไกลเลยนะครับ
ไม่ไกลใช่ไม่ไกลแล้วก็อ่ะ เมื่อสักครู่นี้หมดเสาไฟฟ้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ประมาณ 550เมตรนะคะ
ประมาณ 500 เมตรอากาศนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะโอเคแสดงว่าจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะคะห่างแปลงที่ดิน500เมตรนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีบ้านเพื่อนบ้านน่าจะเป็นบ้านสวน บ้านเพื่อนบ้านบ้านสวนตรงนี้ห่างจากแปลงที่ดิน400เมตรนะคะนั่นหมายความว่าไม่เปลี่ยวนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ยค่ะมีต้นตาลโอ้โฮสวยจังเลย
สวยมากๆเลยนะครับ
อุ๊ยทำเลน่าอยู่มากๆเลยนะคะเนี่ยแล้วถนนก็เป็นหินคลุกแบบสะดวกสะดวกนะแบบว่าอนาคตยังไงก็ทำคอนกรีตอยู่แล้ว
ใช่ครับเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครั่
ใช
บเมื่อกี้จากถนน2019นะครับ
6019
2019นะครับครับ
จะเข้าได้ 2จะเข้าได้2ถนนเส้นทางเนาะก็คือ6019กับ2150แต่ว่าเราเข้ามา6019นะคะนี่นะคะทุกท่านคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนี่นะคะเพื่อนบ้านก็น่าจะไปไร่ไปนานะคะด้านซ้ายมือเป็นบ้านสวนเพื่อนบ้านก็100เมตรเองนี่ซ้ายตรงข้ามกันนี่เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านเลยนะคะยังเป็นถนนหินคลุกอยู่ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยโอ้ยแบบอยากให้เพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะได้มาชมจังเลยนะคะสีเขียวแบบตอนนี้ฝนกำลังตกเหมือนจะถึงแปลงที่ดินแล้ว <laughs> พี่นะถึงแล้วโอเค
ถึงแล้วนะครับผ ม ใช่ครับ
เพราะว่าแบบคุ้นๆอะไรนะ แบบคุ้นๆฐาน
ใช่ครับเดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินพร้อมกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าเจ้าของเขาถ่ายรูปมาแบบเห็นเฟิร์นนะคะต้นไม้น่ะเยอะแยะก็คือแปลงนี้อุ๊ยสะดวกมาก สะดวกมากๆเลยพี่นัทก็เหมือนว่าไม่มีทางดินเลยนะคะเนี่ย แปลงนี้ตอบได้เลยว่าไม่มีทางดินนะคะเป็นหินคลุกตลอดเส้นทางเป็นคอนกรีตก่อนแล้วก็เป็นหินคลุกแต่อันนี้เราเลยมาแปลงที่ดินนะคะอันนู้นจะเป็นเริ่มเป็นถนนดินแล้วเขายังโรยหินคลุกไม่หมดนะคะ เดี๋ยวแบบจะพาลงไปชมข้างล่างดีกว่านะคะทุกท่านมีเพื่อนบ้านก็มีที่ไกลกว่าเราอีก แสดงว่าตรงเนี้ยจะมีบ้านเพื่อนบ้านตลอดเส้นทาง ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เปลี่ยวไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหน่ากลัวไหมนี่ต้องหาอะไรเลยหาหญ้า
ใช่ครับใช่จะเป็น
หาหญ้าให้วัว
ครับ กับ
ค่ะอันนี้พี่น่าจะกลับรถนะคะเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นถนนหินไม่ใช่หินถนนดินนะคะถนนดินเนี่ยไม่ใช่แปลงของเราเนาะอันนี้เรากำลังจะกลับรถคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเสร็จจากการโอนแปลงที่ดินช่วงเช้า6ไร่2งาน 62.6 ตารางวาตำบลค้างภูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมคะเราโอนเสร็จไเรียบร้อยแล้วมีลูกค้าผู้โชคดี ลูกค้ามาดูเมื่อวันที่ 15 นะคะ จริงๆมาดูวันที่ 16 นะคะ มาดูวันที่ 16 แล้วก็จริงๆนัดโอนวันที่ 17 แต่ว่าเพิ่งจะนึกออกนะคะว่าเป็นวันหยุดก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้ก็คือโอนวันที่ 18 ส่วนแปลงนี้ลูกค้าผู้โชคดีท่านต่อไปใครจะเป็นเจ้าของนะคะ ต้องรีบแล้ว เพราะแปลงนี้ราคาถูกมากๆ และจำนวนไร่กำลังพอดีนะคะ 3 ไร่เท่านั้นเอง 3 ไร่นี่คือแบบว่ากำลังสวยเลยนะสำหรับคนที่แบบมาไม่ต้องการดูแลเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบจำนวนไร่เยอะ อาจจะต้องเพิ่มการดูแลด้วยใช่ไหมคะแต่ว่านี่3 ไร่กำลังสวยงาม โอ้แล้วเป็นหินคลุกด้วยตลอดเส้นทาง นี่บ่อน้ำนี่ซ้ายมือก็ใช่นะแปลงนี้แต่บ่อน้ำตอนนี้น้ำแห้งนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่เป็นหลังคาเนี่ยนะคะอันนี้จะเป็นโรงแพะค่ะเลี้ยงแพะ เขาเป็นเผาถ่านนะคะ จะเผาถ่าน นี่บ่อน้ำน้ำแห้ง อุ้ยต้นมะขามเทศเยอะเลยอ่ะมะขามเทศสะเดา เพียบเลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมข้างนอกดีกว่า ต้นเฟื่องฟางโอ้สวยมากบรรยากาศสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแมมจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะหากสัญญาณไลฟ์สดไม่ชัดเจนคุณผู้ชมรอชมคลิปวิดีโอนะคะเนี่ยค่ะเราจะถ่ายวิดีโอด้วยเดี๋ยวแมมออกไปข้างนอกก่อน โอ๊บอ๋อ มาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะถ้าสัญญาณไลฟ์สดไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวลูกค้ารอชมวิดีโอนะคะเพราะว่าเราจะถ่ายทั้งวิดีโอ แล้วเราก็จะถ่ายทั้ง ไลฟ์สดคือถ่ายไลฟ์สดเนี่ยจะเร็วเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นเลยนะคะอย่างน้อยแบบมองบรรยากาศออกนะคะว่าเป็นยังไงตรงนี้นะคะแหม่มทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะหรือว่าอาจจะชมแล้วแต่ว่ายังไม่ทราบพื้นที่นะคะแปลงนี้เนื้อที่3ไร่ 3 ไร่พอดีเลยนะคะอุ๊ยมีน้องวัวอยู่ตรงนั้นเขาผูกเชือกแล้ว <laughs> ถ้ายังไม่ผูกเชือกนี้เดี๋ยวแบบน้องวิ่งมาหาแบบก็เลยจะหลบไม่ทันนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อที่3ไร่อุ๊ยสวยมากๆเลยวิวต้นตาล แล้วก็ มีโฉนดครุฑแดงนส4จ แปลงนี้อะลักษณะจะเป็นที่นาเนี่ยเป็นบิ้งนาตรงนั้นนะคะ เป็นบิ้งนาแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนที่สวนนะคะแล้วถนนด้านหน้าเนี่ยก็คือหินคลุกนะคะไม่ลำบากนะคะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ถนนดินแบบแฉะหรือว่าอะไรไม่เลย แปลงนี้หินคลุกตรงนี้เขาเพิ่งมาโรยใหม่ด้วยมาทำใหม่นะคะมาทำเพิ่มแต่ว่าก่อนหน้าก็จะเป็นหินคลุกเหมือนกันแต่ตรงนี้จะหนากว่า ตรงนี้จะหนากว่าแล้วมันมีความรู้สึกว่าเขามีโอกาสทำคอนกรีตอยู่แล้ว เนี่ยลมเย็นสบายเลยนะคะเพื่อนๆลมเย็นสบายมากๆเลย โอ้เดี๋ยวเราไปชม เดี๋ยวมันจะพาไปชม นี่นะคะขอแสงก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้หันผิดข้างเลยอะ โอเค ตอนนี้นะคะแบบก็พาคุณผู้ชมมาชมที่ดิน3ไร่3ไร่ตั้งอยู่ที่บ้านดอนทะยิงนะคะหรือว่าเราจะเข้าบ้านดอนสแกก็ได้เอ้ยหนองสแก ว่า เขาจะรื้อออกหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเราขายแต่ที่เปล่าเท่านั้น จริงๆเนี่ยเราขายแต่ที่เปล่านะคะในราคานี้เราขายแต่ที่เปล่าแล้วปกติราคาจะมากกว่านี้แต่แปลงนี้คือเราลดราคาให้นะคะแล้วก็เนื้อที่3ไร่เนี่ยคือแบบลูกค้าสนใจคือโอนได้เลยนะคะ โอนได้เลยเนี่ยสวยมากๆเลยแบบอยากจะให้ลูกค้าได้ซื้อที่ดินราคาถูกแล้วก็อยากจะให้ลูกค้าได้ทราบว่ามีที่ดินแบบสวยๆนะมีโฉนดเอกสารถูกต้องเนี่ยอยู่ที่นี่แบบก็เลยแบบรีบปลีกตัวเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะเพราะว่าจริงๆเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเราไปโอนแปลงหนึ่งมาเนาะนี่เป็นน้อยหน่า อันนี้เป็นน้อยหน่านะคะ อันนี้เอ๊ะอันนี้เป็นมะรุมอ้อยหนาม หนามหนาม นิ่งก่อนแบบกำลังมีความสุขกับการพาลูกค้าชมที่ดินอยู่นะคะ เพราะว่ามันแบบเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ถนนก็ดีเดี๋ยวมันจะกลับกล้องให้ดูน้องแพะแล้ว นี่นะน้องแพะน่ารักขออภัยนะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้มีลูกค้าโทรเข้ามานะคะ นี่นะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราต่อกันอีกคลิปนึงนะคะเพราะว่าวันนี้มีลูกค้าโทรมาหาแบบนะคะแล้วก็แบบจะโทร แล้วเดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะตอนนี้นะคะเราก็ทบทวนกันอีกครั้งนี้เราอยู่กันที่แปลงที่ดิน3ไร่ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะใครอยากเป็นเจ้าของนะคะแปลงนี้สวยมากๆเลยใครอยากเป็นเจ้าของสวยมากๆนะคะตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยขายราคาถูกมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆแล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งแหม่มจะถ่ายให้เห็นทุกมุมเลยนะคะตอนนี้ก็คือจะเป็นภาพมุมกว้างก่อนนะคะเนี่ยเป็นต้นมงต้นไม้นะคะต้นน้อยหน่านะคะต้นมะรุมนะคะมีต้นมะขามด้วยนะคะอันนู้นเป็นน่าจะเป็นสะเดาแล้วก็มะขามเทศเหมือนจะเป็นมะกรูดหรือเปล่าเนี่ยสูงมากๆเลยตรงนั้นเดี๋ยวจะเดินไปดูนะคะข้างหลังนี่เป็นวิวต้นตาลนะคะทุกคนข้างหลังเป็นวิวต้นตาลสวยมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้โอ้ยคอกแพะนะคะเนี่ยน้องจ้องแบบใหญ่เลยนะคะ อ๋อแพะนี่ไม่ได้แถมให้คุณผู้ชมนะคะ น้องจะต้องย้ายบ้านนะคะอันนี้น้องจะต้องย้ายบ้านค่ะโอ้เยอะมากๆเลยนะคะมีหลายตัวนี่เขาเลี้ยงแพะอยู่นะคะนู่นอุ้ยอยู่ตรงนู้นตัวเล็กตัวน้อยมีเยอะแยะไปหมดเลยอย่าออกมานะคะ อยู่ในนั้นนะคะ อยู่ในนั้นอุ้ยตัวใหญ่ มีตัวใหญ่นู่นนะคะทุกคนค่ะนู่นอยู่ข้างในนู่นเลยเต็มไปหมดเลยเหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์เลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยนะคะโอ้ยตกใจหมด อ๋อเขาหายใจตกใจหมดเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นกล้วยนะคะเป็นกล้วยแล้วก็เป็นต้นตาลนะคะอุ้ยเยอะไปหมดเลยแล้วก็อันนั้นจะมีผักชะอมด้วยมีต้นไผ่นะคะเดี๋ยวแหม่มจะโทรหาเจ้าของนะคะเพื่อให้เจ้าของมาบอกอาณาเขตว่าแปลงที่ดินของเจ้าของเนี่ยจากจุดนี้ไปถึงจุดไหนนะคะเราจะได้ทำให้ถูกต้องด้วยนะคะอุ๊ยน้องฉี่ <laughs> ตัวสีดำอันนี้เธอมาหาเราเต็มไปหมดเลย1 2อุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยกลัวเขาทะลุออกมาจังเลย <laughs> ว้าย โอ้เดี๋ยวหลบก่อนนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าน้องไม่ค่อยเสียงดังนะไม่ค่อยร้อง น้องไม่ค่อยเสียงดังน่ารักมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวอุ้ยตัวนู้นเป็นไรเนี่ยเหมือนจะมีน้องหมาโอ้โหมาอีกหลายตัวเดินหนีก่อนหมาหรือแพะนะอยู่ตรงนั้น เห็นแต่ขานะคะทุกคนเดี๋ยวโทรหาเจ้าของดีกว่าค่ะ เมื่อกี้เห็นแต่ขาไม่รู้ว่าน้องหมาหรือแพะนะอยู่ข้างล่างไอ้ใต้บ้าน นะคะแล้วเดี๋ยวมันจะถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมเพิ่มเติมนี่นะคะทุกคนเขาน่าจะถ่านนะคะตรงนี้เขาน่าจะเผาถ่านนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถ่านเหมือนกันนะคะ <laughs> แม่ทำอะไรคะน่ะ จ้ะ นี่